ครับและวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่บอล ภราดร ศรีชาพันธ์นะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่สนามเทนนิสของลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับและนี่ก็เป็นคอร์สของเด็กอายุต่ำกว่า 10 ขวบนะครับจริงๆแล้วเราเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ 5 ขวบนะฮะเพราะว่าผู้ปกครองหลายท่านนะฮะถามว่าแล้วลูกชายลูกสาวที่อายุยังไม่เกิน 10 ขวบเนี่ยเล่นได้ไหมเพราะฉะนั้นช่วง gap อายุเนี่ยถือว่าเป็นช่วงสำคัญของการเริ่มเล่นกีฬาทุกๆกีฬาเลยครับโดยเฉพาะเทนนิสเหมือนกันนะฮะและเด็กๆที่มาลงคอร์สนี้โปรแกรมนี้สิ่งที่น้องๆจะได้คือแน่นอนเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นทักษะการเล่นกีฬาเพราะว่าเทนนิสเป็นกีฬาที่ ไม่ได้ใช้แต่ขาวิ่งไม่ได้ใช้แต่แขนตีมันต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทักษะในการพัฒนาทางกีฬาของเขาเนี่ยจะทำให้พัฒนาเรื่องสมองของเขาด้วยนะครับ
สอนเรื่องเสิร์ฟแล้วก็ตอนตี offense ครับ แล้วก็เรื่องหัวไม้ พี่เขาเก่งมากขึ้นไปในระดับโลกได้ แบบ หล่อด้วย <laughs> อยากจะแบบ ตีให้เก่งเหมือนพี่เขาเลย
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้ปล่อยพลังแล้วก็เจอเพื่อนๆเยอะมากเลย พี่บอลสอนเรื่องการเคลียร์เน็ตค่ะ ให้เราตีไม่ติดเน็ตมากขึ้น หนูอยากเป็น ที่หนึ่งของโลก
โอ้สุดยอดไปให้ถึงนะ
ถ้าเพื่อนๆจะมาเรียนเทนนิสกับพี่บอลจะตีดีขึ้นค่ะ แล้วก็สนุก แล้วก็จะได้สุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
แน่นอนพอเด็กได้ออกกำลังกายทุกวันเนี่ยก็จะทำให้เขา มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็จะเป็นเด็กที่สูงเพราะว่าการ Impact ในพื้นสนามเทนนิสเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้ข้อต่อหรือว่ากระดูกเนี่ยมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับบางคนเล่นมาแล้ว3 ปี 4 ปีก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเล่นในระดับแข่งขันแล้วนะครับแล้วก็เริ่มซ้อมด้วยการซ้อมเสิร์ฟโปรแกรมเสิร์ฟถือว่าเป็นลูกสำคัญของ กีฬาเทนนิสนะจะเน้นเรื่องของความแม่นยำเน้นเรื่องของ basic ที่ถูกต้องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พี่บอลและทีมโค้ชเห็นว่าควรจะต้องมีการปรับก็คงจะต้องทำเลยเพื่อที่ไม่ให้ติดเป็น bad habit ก็คือติดเป็นนิสัยที่ตีจนแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นวัยนี้ถือว่าเป็นวัยสำคัญที่จะมีการปรับแต่งให้ได้ basic ที่สุดเพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นนักกีฬา ระดับสูงต่อไปนะครับพี่บอลก็จะลงรายละเอียดในเรื่องของการสอนให้ถูก basic นะฮะรวมทั้งทีมโค้ชที่สอนในแนวทางเดียวกันก็คือการจับ grip การ ตีที่ถูก basic ที่สุด เพราะว่าสำหรับเด็กรุ่นนี้มีความจำเป็นที่ต้องทำให้ถูกตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นรายละเอียดที่พี่บอลจะต้องใส่ใจให้กับน้องๆ แล้วก็มีเรื่องของการเสิร์ฟ การตีโฟร์แฮนด์การตีแบ็คแฮนด์รวมถึงวอลเล่แล้วก็หลาย ๆ อย่างเรื่องการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในคอร์ตก็ต้องมีการ balance ที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอลให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองท่านไหนนะฮะที่สนใจอยากให้น้อง ๆ ลูกหลานมาเรียนเทนนิสนะฮะก็ติดต่อพี่บอลได้นะครับทาง IG นะครับ ภราดร_ศรีชพันธ์นะครับทาง IG นะครับเรียนตั้งแต่ beginner นะฮะ intermediate รวมถึง advanced หรือแม้กระทั่งต้องการที่ให้น้องๆเนี่ยพัฒนาฝีมือไปเป็นนักเทนนิสทีมชาติในอนาคตครับ